ผู้กองแคท ลบเกลี้ยงภาพติดดาวเลื่อนยศชาวเน็ตลั่นลบไม่ได้ช่วยให้ลืม จากกรณีดราม่าวงการสีกากีหลังจากที่เพจดังได้ตั้งข้อสงสัยถึงการเลื่อนขั้นของนายตำรวจหลายราย ที่เลื่อนขึ้นแบบพุ่งพรวดในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปี ภายหลังเข้าอบรมหลักสูตรการอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจหรือ กอส โดยหนึ่งในนั้นที่ถูกนำมากล่าวอ้าง คือร้อยตำรวจโทหญิง ซึ่งเคยเป็นผู้เข้าประกวดเวทีนางสาวไทยโดยมีการระบุว่าเป็นสิบตำรวจตรีอยู่สองเดือนร้อยตำรวจตรีตอนเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดร้อยตำรวจโทเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดร้อยตำรวจเอกคือพุ่งมาก ตัวช้างยังเรียกพี่ทำให้หลายคนจับตาไปที่แคทอาทิตยาหรือผู้กองแคทว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ ซึ่งรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเมื่อไม่กี่วันก่อนเจ้าตัวเพิ่งออกมาแจ้งข่าวดีว่าได้รับการเลื่อนขั้นโดยผู้กองแคทได้โพสต์ระบุข้อความเป็นผู้กองแล้วนะว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณมากนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคทอาทิตยา ซึ่งต่อมาทางด้านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกตำรวจได้ออกมาชี้แจงผู้กองแคทว่าการเลื่อนยศถูกต้องตามระเบียบ ล่าสุดเพจเพื่อนตำรวจได้โพสต์ข้อความระบุว่าสรุปลบรูปที่แต่งเครื่องแบบทั้งที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก และ ไอ จี ออกหมดแล้วครับ และเมื่อมีการเข้าไปตรวจสอบทั้งสองแพลตฟอร์มพบว่าผู้กองแคทได้ลบภาพที่เป็นประเด็นออกทั้งหมดแล้ว แต่ยังมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์อื่นๆของผู้กองแคทอาทิอดีตลบได้แต่แคปชั่น ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมความภูมิใจในเครื่องแบบหายไปไหน ไม่ได้เก็บดาวที่ขยะมาจะลบทำไมครับพลาดแล้วล่ะครับการไล่ลบรูปลบโพสต์แบบนี้ วิญญูชนย่อมคิดไปได้ว่าเจตนาไม่สุจริตในเมื่อมั่นใจว่าได้มาแบบถูกต้องไม่ต้องกลัวครับเป็นต้น